สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะนักเรียนนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่องการรวบรวมข้อมูลนะคะในขั้นตอนใน ตอนที่สองกันนะคะนักเรียนใน อี พี ที่สิบเจ็ดค่ะนักเรียนเก๋เคยบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมนะคะก่อนทำกิจกรรมเก๋ขอทบทวนที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะนักเรียน การรวบรวมข้อมูลนะคะมีอยู่ห้าขั้นตอนนะคะนักเรียนคือหนึ่งนะคะกำหนดวัตถุประสงค์นะคะสองนะคะคือการวางแผนและพิจารณานะคะการเลือกแหล่งข้อมูลนะคะว่าเราจะไปหาข้อมูลจากที่ไหนนะคะสามนะคะก็คือการกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะสี่นะคะการค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะคะห้านะคะก็คือการสรุปผลข้อมูลนะคะมีห้าขั้นตอนค่ะวันนี้เป๋บอกแล้วว่าให้นักเรียนนะคะค้นหาข้อมูลที่นักเรียนนะคะอยากจะทำการรวบรวมข้อมูลนะคะอ่ะเราเรามาทำทีละขั้นเลยนะคะนักเรียน อ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะคะกำหนดวัตถุประสงค์นะคะเป็นสิ่งแรกที่ควรปฏิบัติในการกำหนดเครือข่ายของข้อมูลที่ต้องการค้นหาเช่นครูเอ๋มีตัวอย่างครูเอ๋อยากค้นหานะคะหรือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนบ้านหนองบอนของเรานะคะอ่าเราก็กำหนดเรื่องก่อนใช่ไหมคะอ่าค้นหาเรื่องประวัติของโรงเรียนบ้านหนองบอนของเรานะคะวัตถุประสงค์เพื่อที่จะศึกษาประวัติที่มาความเป็นมาของโรงเรียนของเราว่าก่อสร้างเมื่อไรนะคะมีการสร้างตึกอ่าสร้างสร้างตึกเมื่อไรมีครูใหญ่คนแรกชื่ออะไรนะคะเพื่อที่จะเป็นสารสนเทศของโรงเรียนนะคะครูก็กำหนดวัตถุประสงค์คือเพื่อที่จะศึกษาประวัติของโรงเรียนของเรานะคะอ่าต่อไปนะคะนี่คือยกตัวอย่างนะนี่คือยกตัวอย่างครูเอนะ ต่อมาค่ะข้อสองค่ะแล้วก็วางแผนพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูลค่ะว่ามีแหล่งข้อมูลนะคะใดบ้างที่เราต้องการนะคะโดยเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อย่างครูเอเนี่ยเรียนเรื่องเรียนเรื่องประวัติของโรงเรียนของเราเนี่ยครูเอก็ต้องไปสอบถามครูเก่าๆนะคะของโรงเรียนบ้านหนองบอนที่อยู่มานะคะอยู่มาก่อนครูเอนะคะหรือว่าอยู่มาตั้งแต่บรรจุเลยนะคะเพื่อไปสอบถามข้อมูลนะคะแล้วก็อาจจะไปค้นหาจากหนังสือต่างๆนะคะที่มีบันทึกของโรงเรียนนะคะเพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะโดยครูเอ ก็จะกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลค่ะให้เหมาะสมนะคะโดยวิธีการ รวบรวมข้อมูลครูเอนะคะครูเอก็ได้จากหนึ่งครูเอไปสัมภาษณ์ถูกไหมคะการสัมภาษณ์ข้อมูลครูเอไปสัมภาษณ์เองเป็นแหล่งข้อมูลประเภทไหนคะนักเรียนทบทวนดูสิคะ เป็นแหล่งข้อมูล ประถมภูมิค่ะครูเอไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะคะแล้วสองคือรวบรวมจากเอกสารที่มีในโรงเรียนเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนนะคะเป็นแหล่งข้อมูล ทุติยภูมิค่ะนักเรียนครูเอ๋มาจากสองแหล่งข้อมูลนะคะหนึ่งคือข้อมูลประถมภูมิครูเอ๋ไปสัมภาษณ์นะคะผู้ที่รู้ผู้อาจารย์เก่าๆที่อยู่โรงเรียนบ้านหนองบอนนะคะสองนะคะแหล่งข้อมูลที่ครูเอ๋นะคะไปค้นหาคือแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะคือจากเอกสารต่างๆที่มีบันทึกอยู่ในโรงเรียนนะคะนักเรียน อ่านี่คือกำหนดการรวบรวมข้อมูลครูเอ๋นะคะครูเอ๋มีสองวิธีคือการสัมภาษณ์แล้วก็รวบรวมเอกสารนะคะต่อมาค่ะนักเรียนข้อสี่ค่ะค้นหาและรวบรวมข้อมูลค่ะแล้วก็ดำเนินนะคะในการรวบรวมข้อมูลตามที่เราได้วางแผนไว้นะคะว่าเรานะคะจะไปค้นหาข้อมูลจากใครนะคะจากแหล่งข้อมูลไหนนะคะแล้วก็มีวิธีในการค้นหาหรือรวบรวมข้อมูลโดยวิธีใดบ้างนะคะนักเรียนนี้เราก็ไปทำการค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะคะก็คือตัวเองก็จะไป อะไรนะคะสัมภาษณ์แล้วค้นหาทางหนังสือนะคะสุดท้ายค่ะสรุปผลค่ะสรุปผลข้อมูลคือนำข้อมูลที่เราได้ไปรวบรวมข้อมูลนะคะจากการสัมภาษณ์ครูนะคะของครูเอนะนี่ยกตัวอย่างครูเอนะสัมภาษณ์ครูดูจากเอกสารหนังสือตำราต่างๆที่บ่งบอกว่าโรงเรียนบ้านหนองบอนมีที่มายังไงมีการก่อสร้างเมื่อไหร่ใครเป็นครูใหญ่คนแรกนะคะโดยเอามาโดยการประมวลผลครูเอก็จะมาจากลำดับค่ะว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นหลังนะคะเพื่อเรียงลำดับการ ประวัติของโรงเรียนบ้านหนองบอนจนถึงปัจจุบันค่ะนี่คือเป็นการจัดลำดับนะคะเห็นไหมคะการ การทำการประมวลผลมีแบบไหนบ้างคะมีการเปรียบเทียบนะคะจัดกลุ่มและแยกแยะนะคะหรือเรียงลำดับข้อมูลนะคะเพื่อกลายเป็นสารสนเทศค่ะอันนี้คุณเอกก็ทำครบห้าข้อแล้วนะคะทีนี้มาถึงนักเรียนค่ะนักเรียน นักเรียนมีการบ้านค่ะการบ้านของนักเรียนคือให้นักเรียนนะคะเลือกสิ่งที่นักเรียนจะรวบรวมข้อมูลนะคะมาหนึ่งเรื่องค่ะกำหนดวัตถุประสงค์นะคะสองวางแผนพัฒนาเลือกแหล่งข้อมูลนะคะนักเรียนว่านักเรียนทำแบบไหนนะคะสามกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลว่าแบบสัมภาษณ์สังเกตสอบถามนะคะสี่ค้นหาและรวบรวมข้อมูลโดยวิธีใดบ้างคะโดยการอะไรคะ อ่าในการไปที่แหล่งข้อมูลต่างๆมีการจดบันทึกต่างๆแล้วก็ห้าสรุปข้อมูลที่นักเรียนได้ไปค้นหามานะคะว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะคะที่สรุปโดยที่ได้ใจความชัดเจนนะคะนักเรียนห้าขั้นตอนนะคะนักเรียนทำใส่ในสมุดนะคะหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะอย่าลืมเขียนชื่อไว้ด้านล่างนะคะพอทำเสร็จแล้วนะคะทำตามตัวเองนะคะเขียนเรื่อง เขียนกำหนดวัตถุประสงค์วางแผนนะคะจุดไข่ปลานี่คือไม่ได้ไข่ปลาเฉยนะคะนักเรียนให้เขียนสิ่งที่นักเรียนทำลงไปนะคะนักเรียนอาจจะมีมากบางคนอาจจะมีห้าบรรทัดก็ได้นะคะแต่ครูเอ๋มีเนื้อที่นิดเดียวครูเอ๋ก็เลยเขียนแค่นี้แต่นักเรียนสามารถเขียนบรรยายได้เยอะๆได้เลยค่ะนักเรียนให้ครบห้าขั้นตอนค่ะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปแล้วก็ส่ง ลงในไลน์กลุ่มวิทยาการคอมพิวเตอร์เรานะคะ นักเรียนโดยอย่าลืมนะคะว่าให้มีชื่อนักเรียนอยู่ในที่นักเรียนสิ่งที่นักเรียนถ่ายรูปนะคะเพราะครูเอ๋นะคะจะตรวจนะคะตามที่มีชื่ออยู่นะคะถ้าครูเอ๋ไม่เห็นชื่อครูเอ๋ไม่รู้จะให้คะแนนใครนะคะไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนนักเรียนอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วส่งให้ครูเอ๋นะคะเราจะได้มีคะแนนเก็บค่ะอย่าดองงานนะคะนักเรียนถ้าเรียนดองงานเนี่ยนักเรียนก็จะตามเก็บงานไม่ไหวไม่ไหวก่อนโอ้โหก่อนจะมาส่งนี่บางคนตาดำตาโบมาเลยเพราะว่าไม่ใช่มีวิชาครูเอ๋คนเดียวนะคะมีตั้งหลายวิชาที่มีงานดังนั้นนักเรียนควรจะศึกษางานนะคะให้เป็นปัจจุบันนะคะอย่าลืมห้าข้อค่ะเขียนบรรยายเลยค่ะเขียนมาเถอะค่ะนักเรียนครูเอ๋จะได้มีที่ให้คะแนนค่ะใน อี พี นี้เป๋ลาไปก่อนนะคะในใน อี พี หน้าเราจะมาสอบเก็บคะแนนค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ